บ้างค่ะที่จังหวัดพะเยานะคะก็ได้มีการก่อสร้างฝายพับได้ค่ะเป็นฝายที่จะมาช่วยในการกักเก็บน้ำกว๊านพะเยานะคะในช่วงหน้าฝนแบบนี้แล้วก็จะเป็นการบรรเทาปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงหน้าแล้งกันด้วยนะคะหลังจากที่จังหวัดพะเยาได้รับงบประมาณจากรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะก็จะช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการตื้นเขินของกว๊านพะเยาได้อย่างมีประสิทธิภาพไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
สภาพกว๊านพะเยาที่มีปริมาณน้ำเกือบเต็มปริมาณกักเก็บสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตร บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ หลังจากที่กรมชลประทานโดยโครงการชลประทานพะเยาได้รับอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาทในการจัดทำฝายพับได้ที่บริเวณประตูระบายน้ำประมงกว๊านพะเยาตามโครงการพัฒนากว๊านพะเยาอย่างยั่งยืนและเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและทำพิธีเปิดฝายดังกล่าวส่งผลให้ปัจจุบันกว๊านพะเยาสามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มมากขึ้นจากเดิม สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น ห้าสิบห้าจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับวันนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกว๊านพะเยานะครับก็ได้รับงบประมาณจากจากรัฐบาลมาเช่นกันนะครับในเรื่องของงบกลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราก็ได้มาพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มความจุน้ำในกว๊านพะเยาจากเดิมเนี่ยครับกว๊านพะเยามีการกักเก็บได้เพียง สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ณวันนี้ครับเราพัฒนาในการเพิ่มประสิทธิภาพประตูน้ำที่ประตูประมงของกรมประมงนะครับเก็บน้ำโดยฝายพับได้ครับเราเก็บน้ำได้เพิ่มอีก ยี่สิบ กว่าล้านจากความจุ สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านตอนนี้กว๊านพะเยามีความจุ ห้าสิบห้าจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้การแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดพะเยาในภาพรวมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประกอบกับล่าสุดได้มีการพัฒนาหนองเล็งทรายในพื้นที่อำเภอแม่ใจที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลในการเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร จึงส่งผลดีให้กับกว๊านพะเยาหากเกิดการขาดแคลนน้ำหรือฝนตกน้อยก็จะสามารถปล่อยน้ำจากหนองเล็งทรายมาเติมที่กว๊านพะเยาได้ทำให้ภาพรวมของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดพะเยามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กว๊านพะเยาเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดพะเยาที่ใช้หล่อเลี้ยงชาวพะเยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตร โดยจังหวัดพะเยาได้รับงบประมาณจากรัฐบาลดำเนินการปรับปรุงประตูระบายน้ำกว๊านพะเยาโดยการจัดทำฝายพับได้ที่สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่ม ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุเดิม สามสิบ สิบสามจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ปัจจุบันกวานพะเยาสามารถกักเก็บน้ำได้มากถึง ห้าสิบห้าจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา จังหวัดพะเยามีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตร รวมถึงปัจจุบันไม่เกิดปัญหาการตื้นเขินของกวานพะเยาด้วย
แล้วก็ถือว่าเมื่อเราสร้างดำเนินการแล้วเสร็จนะครับก็ทำให้ในปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง น้ำในกวานพะเยามีเพียงพอแล้วก็ทำให้ไม่เกิดการแล้งแล้วก็เกิดการตื้นเขินเหมือนทุกปีที่ผ่านมาแล้วก็พี่น้องสามารถใช้น้ำประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับเราใช้ประโยชน์ของกวานพะเยาในเรื่องของการอุปโภคบริโภคและที่สำคัญที่สุดครับคือกวานพะเยาเป็นคำขวัญของจังหวัดด้วยนะครับคือกวานพะเยาแหล่งชีวิตครับ
โดยในปีนี้คาดว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดพะเยามากกว่าทุกปี จึงเป็นสัญญาณที่ดีเนื่องจากขณะนี้แหล่งน้ำขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาล สามารถที่จะรองรับและกักเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อจังหวัดพะเยาและชาวพะเยาที่ไม่ต้องเผชิญกับสภาพปัญหาภัยแล้งในปีนี้เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา รายงาน
สอง หนึ่ง